สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องด้วยนะครับ พบกับโจแจน อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสามครับ วันนี้ได้พระ บ้านๆมาหนึ่งชุดนะครับ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนหรือสนใจพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามโทรมาปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า นะครับ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางครับผม หรือพร้อมสะดวกโอนก็ได้นะครับ มาดูพระรายการแรกกันเลยนะครับผม นี่ครับ พระรายการแรกครับ นี่ นี่เป็น จอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ นี่ครับ แล้วเนื้อหาเขานะครับ ดูค่อนข้างนี่ฮะ หูปิงครับ แล้วด้านหลังจะร่องรอยการ แต่งมาครับผม นี่ครับ ตะไบเก่าๆนี้ฮะ นี่ครับ ความเป็นธรรมชาตินี่ฮะ ดูนะครับ โอ้ยเนื้อสุดยอดเลยครับ นี่ ดูเนื้อหานะครับ เห็นไหม โอ้ยเนื้อทุกความลึกนี่ความเป็นธรรมชาติครับ นี่ฮะ เป็นจอบใหญ่ครับ นี่คมๆครับ นี่คมๆนี่ฮะ ไข่ปลา นี่ฮะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ด้านหลังแต่งแต่งมาครับ นี่พระ นี่นะฮะ เปิดรายการแรกเลยครับ อันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยบาท เนื้อหาเก่าๆนี่จอบอย่างนี้ครับ นี่ฮะ โอ้น่าค้นหาครับ นี่ฮะสี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่ ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ต่อไปรายการที่สองครับ อันนี้เป็นพระ เนื้อผงครับ เนื้อผง นี่ฮะ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับ มียันด้วยนะครับ นี่ฮะ มียันด้วย ได้มาสององค์ครับ นี่ฮะ ที่เดียวกัน ดูนะครับ เป็นเนื้อผงคล้ายๆผงว่านครับ นี่นะฮะอุ้ยเนื้อ สุดๆครับ นี่ครับ มียันด้วยครับ ยันอักขระไง นี่ครับ แล้วเป็นพระผงนะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ พิมพ์เห็นไหม ขายกันเลยครับ พิมพ์เดียวกันเลยครับ นี่ฮะ มีเส้นข้างหูไหม นี่ฮะ แล้วเป็นเนื้อผงเก่าจริงผม คล้ายๆผงว่านครับ นี่ฮะ อือหือเนื้อ สุดๆ มีสององค์นะครับ มีด้านข้างนะครับ ด้านหลังครับ พี่ๆใดทราบที่นะครับ ยันอย่างนี้ฮะ จัดไปครับ ดูนะฮะ นี่ฮะ คู่นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ฮะ ขายเป็นคู่แพ็คเป็นคู่ครับ สี่ร้อยห้าสิบ รายการที่สอง ไปรายการที่สามครับ ที่สาม เอานี่ดีกว่าครับ รายการที่สามนี่เป็น พระสมเด็จ อันนี้เนื้อหาเก่าครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆได้ดูนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่ครับพระอยู่ในเลี่ยมนะครับ นี่เลี่ยมเก่าๆนี่ฮะนี่เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดู เม็ดมวลสาร โอ้ นี่เก่าคลาสสิกจริงครับอันนี้ฮะ เนี่ยเม็ดแดงครับเม็ดเม็ดแดงเม็ด เม็ดแดงเม็ดดำโอ้เต็มไปหมดเลยครับนี่ครับเม็ดแดงๆครับ นี่ฮะ มวลสารด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ ค่อยๆไล่ดูนะครับ อันนี้เอาสามร้อยแล้วกันครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามนะครับ อยู่ในเลี่ยมนี้ครับหน้า ค้นหาครับผมต่อไปรายการที่ สี่ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ฮะพระสมเด็จ อยู่ในเลี่ยมเหมือนกันครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมวินเทจครับนี่ฮะ นี่สไตล์พระบ้านๆเลยนะครับนี่ครับอยู่ในเลี่ยมนี้นี่ฮะ ไม่ทราบที่จริงๆดูความเก่านะครับ เก่าจริง นี่เม็ดมวลสาร ดูด้านหลังนะครับธรรมชาติเขานี่ รอยยุบรอยย่นรอยบิรอย เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่ฮะรอยลานรอยโอ้เต็มไปหมดเลยครับนี่ฮะ นี่คือรายการที่ ที่สี่ครับเอาสามร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่สามร้อยบาทครับอ่ะ เลี่ยมๆหน้าคุณหาสามร้อยบาทไปรายการที่ห้าครับนี่สมเด็จครับสมเด็จ นี่นะฮะ สมเด็จ ดูนะครับ ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยลานรอยบีฮะนี่เป็นธรรมชาติฮะ นี่ฮะเนื้อเขาแก่งจริง สุดนี่เป็นแดง นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับตัวตัดเห็นไหมครับด้านหน้านะครับนี่ โอ้โห เนื้อแห้งแก๊กเลยนะฮะมวลสารครับ นี่นะครับ นี่เอาสามร้อยครับผมรายการที่ห้านะครับเอาสามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่หกครับรายการที่หก รายการที่หกเอานี่ดีกว่าครับรายการที่หกนะครับ อันนี้เป็นพระหินแกะนะครับ นี่ฮะ พระหินแกะ น่าจะเป็นหลวงพ่อวิริยังครับเนี่ยพระกรุงเทพดูจมูกโอ้จมูกโด่งมากนะ ดูนะฮะ ดูความเก่าองค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ พิมพ์ใหญ่ แล้วเนื้อเขาโอ้โหสุดๆเลยครับความเก่าดูความเป็นธรรมชาติครับ นี่ฮะ นี่เจ้าของพระบอกเป็นอะไรพระหินแกะหลวงพ่อวิริยังครับที่กรุงเทพนะครับ นี่ฮะแล้วแกะศิลปะได้สวยจริงเอาสามร้อยห้าสิบครับเอาศิลปะอย่างเงี้ยหน้า นี่ฮะ สวยมาก สามร้อยห้าสิบครับรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดเป็น พระเนื้อว่านครับนี่เนื้อว่านนะฮะมีหลัง หลังยันด้วยนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับแล้วดูเนื้อว่านเขานะ โอ้ยเนื้อว่าน แห้งแก๊กเลยนะครับดูความเก่านี่ฮะหลังยัน ดูด้านหน้าครับ นี่ด้านข้างก่อนนะครับอ่าไล่ไปทีละจุด ดูด้านหน้าครับเห็นไหมครับ มวลสารเขานี่ อุ้ยสุดๆนี่ฮะ แห้งแก๊ก ไม่ทราบที่จริงๆนี่ฮะบ้านๆเลยนะครับเว้ย นี่ สุดๆนี่ฮะ สี่ร้อยครับผมนี่ฮะเก่าจริง ดูนะครับพิมพ์ โอ้ สุดๆสี่ร้อยบาทรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดเอามาพระลึกลับเยอะเลยอันนี้เป็นพระล่วงครับพระล่วงพระล่วงหลังยันครับเนื้อจะออกน้ำมันนะฮะน้ำมัน นี่ฮะเนื้อจะออกเป็นเนื้อผง แล้วเก่ามากครับนี่ฮะเป็นพระไม่ใช่ว่า ออก ใหม่ๆนะครับเป็นพระเนื้อหาเก่าดูความเก่า นี่ความคลาสสิกเป็นธรรมชาติเห็นไหม นี่ นี่ครับ ขี้แมลงสาบขี้ยุงนี่ฮะไม่ปราศจากการปัดปู โอ้ยพระ เก่าคลาสสิกจริงดู อู้ นี่ครับพระร่วงครับดูฮะเนื้อออกแก่แก่น้ำมันครับ หลังยันฮะนี่ โอ้โห เฮ้ยพระน่าค้นหาจริง นี่ฮะสวยสมบูรณ์ครับไม่มีกระท่อไม่มีแตกไม่มีหัก ครับผม นี่ฮะ สวยสมบูรณ์ความเก่า สี่ร้อยบาทครับพระร่วงนะฮะ นี่ครับ น่าค้นหาครับผมบ้านๆอย่างนี้ สี่ร้อยบาทครับต่อไปรายการที่ เก้ารายการที่เก้านี่เป็นสมเด็จอันนี้สมเด็จไม่ทราบที่นะ พี่นายดูแล้วนะครับทราบที่หรือชอบหรือว่าแบบ ดูแล้วมัน ถูกชะตาเงี้ยครับนี่ฮะจัดครับผม รายการที่เก้าครับนี่ฮะ นี่เอาสามร้อยก็แล้วกันครับนี่ครับความเก่าความเป็นธรรมชาติความแห้ง แล้วคราบนัวเหนอะเนอะ แล้วดูรอยนี่ฮะ อุ้ย นี่ฮะเอาสามร้อยครับผมรายการที่ เก้าครับสามร้อยบาททราบที่จัดไปสามร้อยบาทรายการที่เก้า ไปรายการที่สิบอ่ะนี่เป็น ปู่เผือกครับพระรูปเหมือนหลวงปู่เผือกดูนะครับ นี่ฮะเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้แล้วด้านข้างนะครับเห็นไหม นี่ด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นยันแล้วเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ ยันอย่างนี้เนื้ออย่างนี้ครับแล้วดูด้านเนี่ยการกดนะครับ การกด เก่าจริงสามร้อยห้าสิบครับผมรายการที่สิบปู่เผือก นี่นะฮะ นี่นะครับ โอ้โห นี่ เนื้อนี่สวยมากครับ ดูนะฮะ นี่ครับสามร้อยห้าสิบครับหลวงปู่เผือก ไปรายการที่ สิบเอ็ดนี่คือพระยอดธง หล่อโบราณครับนี่ฮะหล่อโบราณ ศิลปะไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหน เป็นหล่อโบราณที่สวยจริง แล้วเก่ามาก ดูนะฮะ เนื้ออมเขียว โลหะผสม เป็นพระยอดธง ยุคเก่าเลยนะครับเลี่ยมใหม่นี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะพระอยู่ในเลี่ยมนะครับเป็นพระยอดธง สามร้อยห้าสิบครับผมรายการที่ สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองครับอันนี้เป็นหลวงพ่อโตครับนี่ฮะ วัดไก่จ้นอำเภอท่าเรือปีหนึ่งหกนะครับ นี่ฮะจังหวัดอยุธยานะครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบหกวัดไก่จ้นนะฮะ นี่ฮะ ไม่ธรรมดานะครับ พระเนื้อตะกั่วเก่ามาก หลวงพ่อโตวัดไก่จ้นนะครับเอาสามร้อยบาทครับผม นี่ฮะวัดไก่จ้นนะครับ อำเภอท่าเรือนี่ครับด้านหลังนะครับ เป็นพระค่อนข้างใช้มาก็ยังเห็นความ สวยคลาสสิกอยู่นะครับวัดไก่จ้นหลวงพ่อโต สามร้อยครับ รายการที่ สิบสามครับสิบสาม สิบสามนี่เป็นหลวงปู่สุขครับมีอยู่สององค์นะครับนี่ฮะอีกองค์เป็นชินราชอีกองค์เป็นหลวงปู่สุขข้างอู่นะครับนี่ฮะ ดูแล้วชอบนะครับจัดไปนะครับนี่ชินราชเนื้อหาค่อนข้างเก่าไง นี่ครับมีอยู่สององค์นะครับ นี่ครับ ดู ดูด้านหลังครับเห็นไหม นี่ฮะหลวงปู่สุขนะครับ รายการที่สิบสามอันนี้เอาเอาสี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะหลวงปู่สุขคู่นี้นะครับ ต่อไปรายการที่ สิบสี่ครับสิบสี่อ่ะนี่พระปิดตานะน่าจะเป็นหลวงปู่ทิมครับ นี่ฮะ หลังยันนี้ครับ ดูนะครับ โอ้ยเนื้อแห้งแกกนี่มีเกษาโผล่ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่ทิมหรือว่า ที่ไหนนะครับแต่มีเกษาอยู่หนึ่งเส้นครับนี่เป็นพระปิดตานะครับนี่ นี่นะครับดูนะครับหลังยันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น ยันอย่างนี้เหมือนหลวงปู่ทิมเลยนะครับ นี่ฮะแต่มีเกษาครับนี่พระ นี่เอาสามร้อยแล้วกันครับพระปิดตาองค์นี้น่ารักมากสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ สิบห้าครับนี่อันนี้กล่องไม่ใช่นะครับแต่องค์พระนะครับกล่องเขาใส่มาอย่างนี้เลยบ้านๆนะครับเขาใส่เก็บไว้ อันนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรสมเด็จเนื้อผงน้ำมันเอวใหญ่เอวเล็กอะไรนะฮะหลังพระศิวลีครับหลวงพ่อกวย วัดโคสีครับอันนี้ดูนะครับดูความเก่าความแห้งธรรมชาตินะเห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วลึก อันนี้บ้านๆจริงๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะใส่กล่องอะไรมาก็ไม่รู้ครับมาอย่างนี้ครับข้างในเราจะเป็นนี่ฮะสำลี สำลีรองไว้นะครับนี่ครับ เราดูความเก่านะครับ อุ้ยสวยงามมาก นี่นะครับ ดูนะครับ นี่ แล้วด้านข้างนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะแก่งๆนี่ฮะ ด้านหน้าครับสวยพระองค์ องค์นี้เป็นพระสวยมากครับนี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับพระศิวลี พระสมเด็จหลังศิวลีหลวงกล้วยอันนี้เอาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขออนุญาตเปิดห้าร้อยห้าสิบบาทสวยสมบูรณ์ครับนี่ครับ นี่ฮะลึกๆนี้ครับห้าร้อยห้าสิบบาท รายการที่สิบห้าครับไปรายการที่สิบหก นี่ฮะเป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้น่าจะเป็น พระสมเด็จเจ็ดชั้นนอกพิมพ์ครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นวัดเกตนอกพิมพ์ครับ นี่นะฮะ โอ้โหเนื้อแล้วดูนะครับดูความเก่าความคลาสสิกแล้วดูเนื้อนะครับนี่ฮะ นะครับ นี่ฮะเป็น น่าจะเป็นแขนติ่ง เจ็ดชั้นหรือแขนหักศอกหรือแขนอะไรนะครับนี่ครับเป็นเป็นภาพนอกพิมพ์นะครับวัดเกตนอกพิมพ์ เขาเรียกว่าพิมพ์ตลกขออนุญาตแกะเลยนะครับ พิมพ์ตลกครับพิมพ์ตลก นี่ฮะนอกพิมพ์ ดูนะครับนี่ฮะ ดูข้างนะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังเราดูเนื้อนะครับ เห็นไหมครับเนื้อเขานะครับโอ้โหแก่ง สุดๆแล้วเนื้อเห็นไหมสวยงามครับนี่มวลสาร นี่ฮะ ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ โอ้สวยงามมากครับนี่ฮะเนื้อจะแก่น้ำมันน้ำมันหน่อยครับ นี่ฮะแกร่ง นี่ฮะ โอ้สวยครับนอกพิมพ์ครับนี่ฮะพี่ๆในดูแล้วชอบนะครับนอกพิมพ์นี่ดูความคมของ ฐานนะครับ นี่ โอ้โหดูเนื้อ นี่ฮะ นอกพิมพ์แล้วเนื้อเขาสวยมากครับ ร่องรอย การกด เนื้อมวลสารเอาสี่ร้อยครับผม นอกพิมพ์เอาสี่ร้อยบาทครับนี่ฮะสมเด็จนอกพิมพ์ ปีหนึ่งหกนะครับเอ้ยรายการที่สิบหกสมเด็จนอกพิมพ์ ไปรายการที่ สิบเจ็ดครับเอามา นี่เป็น นี่ฮะ พระโมคคัลลาสารีบุตรหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ ดูเนื้อความเก่านี่ แล้วดูนะครับไปหน้าความเก่าดูกระหนก เนื้อผ้าเนี่ยจะออกแบบ สาแดงนะครับนี่ฮะตามซอกนะครับสาแดงแล้วอมเขียวนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ร่องรอยการเจาะหูนะครับหล่อเสร็จแล้วก็เจาะหู นะครับ แล้วเนื้อเขานี่ครับดู เนื้อเนื้อสวยจริงๆครับนี่ฮะ ลองเทียบพิมพ์ดูนะครับ นี่ด้านข้างครับเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ฮะลองเทียบพิมพ์ดูครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะ นี่ฮะลองแคปรูปเทียบพิมพ์ดูนะครับ นี่ฮะ สวยงาม นี่นะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อแฉ่งรายการที่ สิบเจ็ดครับต่อไปรายการที่สิบแปดอันนี้นี่ลูกค้าหลุดจองมานะครับนี่ใบหอกหลวงพ่อสวงครับ วัดชีปะขาวนะครับ นี่ฮะ จังหวัดสิงห์บุรี นี่ครับ แล้วพระโอ้โหเนื้อหา สวยงามครับ พ่อสวงนะครับพ่อสวงเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับผม ขออนุญาตเปิดที่สามร้อยห้าสิบดูรอยตัดตัดช่อชนวน ตะไบโบราณ ตะไบตะไบละเอียดนี่ครับ พ่อสวงสามร้อยห้าสิบครับนี่ฮะจัดไปครับ เทียบพิมพ์ดูนะครับรายการที่สิบแปด ไปรายการที่สิบเก้าครับสิบเก้า เอามา สิบเก้านี่เป็นหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ฮะ ใบหน้าน่าจะแบบ นี่ฮะ ใบหน้าน่าจะโดนแต่งมานะครับนี่ครับ แต่เนื้อหาเก่าจริงเอาสามร้อยห้าสิบครับผมองค์นี้นะฮะ นี่ครับดู ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ โอ้สวยเป็นธรรมชาติครับ นี่ฮะเอาสามร้อยห้าสิบครับหลวงพ่อเงินมีตะเข็บข้างด้วยครับนี่ฮะตะเข็บข้าง ดูใบหน้านะครับนี่ฮะ เป็นพระคล้ายๆว่าเหมือนกับช่างเขาไปแต่งครับ นี่ฮะพิมพ์ขี้ตานะครับ ไปแต่งให้พระดู สวยงามขึ้นแต่จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่น่าไปแต่งครับนี่ฮะพระต้อง อยู่ไงอย่างนั้นครับนี่ฮะเหมือนคล้ายๆช่าง หรือชาวบ้านก็ไปชอบไปแต่งพระไม่มีอะไรทำครับนี่ฮะ นี่คือพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะใต้ฐานแล้วก็สวยมากครับเนี่ย เอาสามร้อยห้าสิบครับรายการที่สิบเก้า ไปรายการที่ยี่สิบครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเขียนวังตะกูครับนี่ฮะจับเข่านะปีศูนย์ห้า อันนี้ นี่ฮะลูกค้าหลุดจองมานะครับผมก็เลยเอามาลงใหม่นะครับ นี่ฮะเผื่อพี่ๆอันใดชอบนะครับ นี่วังตะกูศูนย์ห้านะครับนี่ ดูคราบนะครับคราบแป้งคราบขี้เบ้านะครับขี้เบ้าก็คือคราบแป้ง ขาวๆนี่ฮะนี่ฮะ นี่ครับเป็นหล่อโบราณครับปีศูนย์ห้านะครับวังตะกูศูนย์ห้านี่ นี่ฮะวังตะกูศูนย์ห้านี่ฮะ นี่เอา เอาหกร้อยบาทครับผมขออนุญาตเปิดที่หกร้อยนะครับ รายการที่ยี่สิบ ไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นจอบจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะ นี่ครับจอบเล็กนี่แข้งตรงนะครับนี่ เราดูนะครับหูเขาจะเป็นปิงอันนี้เนื้อเกินเป็นธรรมชาติครับเห็นไหม ร่องรอยการเทแล้วมีเนื้อเกินหูปิงนะครับนี่ครับ นี่ฮะร่องรอยความเก่าของหู เหรียญองค์พระนะครับนี่ร่องรอยการตัดช่อนะครับนี่ครับ แล้วจอบดูนะครับ หือสวยงามมากครับ นี่ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับนี่สี่ร้อยครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ สี่ร้อยบาทสวยงามครับผม ต่อไปรายการที่ นี่ครับรายการที่ ยี่สิบสองครับ นี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับนี่ นี่ครับ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับโอ้โหด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะโหเรา ล่องตาเป็นกีบเนื้อเกินนี่คือธรรมชาติของการหล่อนะ หล่อโบราณเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ องค์พระน่ารักมากนะครับนี่ครับ นี่นะครับองค์พระน่ารักมาก นี่ฮะเอาสามร้อยห้าสิบครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับสามร้อยห้าสิบจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับยี่สิบสามนี่เป็นพระนี่ฮะ พระปิดตานะครับ นี่ฮะพระปิดตาน่าจะเป็นยอดฉัตรครับผม นี่ฮะ พระปิดตายอดฉัตร นี่มีตัวนะด้วยนะครับการต่อโค้ดตัวนะอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ เนื้อหาเก่าเอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ฮะ คุ้มครับซื้อองค์เดียวได้ต้อง นี่ฮะเกือบห้าองค์เลยครับ นี่ฮะซื้อองค์เดียวได้พระปิดตาห้าองค์นะครับคุ้มจริงครับ นี่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับพระปิดตา เขาเรียกว่าห้าเกอหรือยอดฉัตรเนี่ย แล้วเนื้อหาเขาเก่าจริง เนี่ยสี่ร้อยห้าสิบครับคุ้มครับผมนี่ฮะ องค์เดียวได้ห้าองค์นะครับ รายการที่ยี่สิบสามต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ นี่ดีกว่าครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับดูนะฮะ ดูใบหน้าครับ โอ้โห เกินคำบรรยายครับนี่แข้งคมๆดูเนื้อนะครับเห็นไหม เนื้อเขาแบบ เป็นธรรมชาติแล้วพระใช้มานะครับนี่ฮะ พระจะให้แบบ สวยแวววับ เป็นธรรมเป็น ตลอดเวลาไม่ได้ครับพระต้องเนี่ยมีอายุครับนี่ฮะค่อนข้างมีอายุดูช่อนะครับช่อชนวนเห็นไหมเก่า คลาสสิก แล้วดูนะครับ ดูใบหน้า หลวงพ่ออีกทีนะครับ นะครับปาก ธรรมชาติของเขานะร่องเป็นกีบ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบบาท แม่สวยจริงพระองค์นี้นะครับนี่ฮะต้องจัดแล้วครับไม่จัดไม่ได้ครับนี่ฮะ สไตล์พระบ้านๆครับโจแจนพระเครื่องนะครับผม นี่ฮะศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สามารถขอรูปขอ รูปเพิ่มเติมได้ครับองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบครับโอ้โหสวยคลาสสิกมากดูนะฮะ อุ้ยต้องจัดแล้วครับนี่ใครไวใครได้เลยนะครับนี่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบสวยงามครับรายการที่ยี่สิบสี่ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเอานี่ครับนี่เป็นรูปถ่ายนะครับนี่ เจ้าของภาพบอกหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่พร้อมยันครับ นี่ฮะ นี่ครับพร้อมยันเลี่ยมเก่า เอา เอาห้าร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาท ดูนะครับ เห็นไหมครับ หน้าหน้าเหมือนคล้ายๆหลวงพ่อมุ้ยครับ มีอยู่สองครับสองสองพระเกจิหลวงพ่อมุ้ยหรือหลวงพ่อเขียนนี่แหละแต่ดูดูแล้วเหมือนหลวงพ่อมุ้ยครับวัดดอนไร่ นี่ฮะเอาห้าร้อยครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนี่ผ้ายันครับผมเคยนำเสนอไปครั้งนึงครับเนี่ย มีลูกค้า สนใจเยอะครับนี่ครับ เป็นผ้ายันครับวัดสุทัศน์นะครับปลุกเสกปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับนี่เป็น พระที่แจก อา อาสาสมัครนี่ครับ ทหารนะครับ ที่เวียดนามใต้นะครับ แจกสมัยนั้นก็ เก่าครับผม นี่ฮะ แล้วมีเขียนระบุไว้ว่าแจกนี่ครับ เขียนไว้ด้วยนะครับนี่ฮะ แจกปีหนึ่งสี่นะครับนี่ครับ นี่ฮะ สิบเอก ประจินนะครับ นี่เข้มขลังมากครับผ้ายันวัดสุทัศน์นะครับหายากจริงแล้วสวยสมบูรณ์มากครับนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผ้ายันนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทโอ้โหสมบูรณ์แบบรายการที่หกนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมา อันนี้ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับดูนะครับแล้วดูเนื้อเขา แล้วดูความเป็นธรรมชาติเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ นี่ฮะแล้วดูนะครับแล้วดูธรรมชาติริ้วจีวรนะครับนี่ แล้วดูนะครับ อือหือเนื้อ นี่ฮะ ดูนะครับ ใต้ฐานนะครับนี่ฮะ สวยงามมากครับนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะ เป็นหล่อที่ไม่ค่อยแบบ นี่ฮะหล่อแบบที่แบบกรุกกรุกคลักคลักนี่ฮะหล่อเป็นหล่อโบราณจริงฮะนี่เนื้อเกิน นี่เนื้อเกินเนื้อแบบ โลหะนี่ฮะ นี่ครับธรรมชาติ นี่ฮะ หลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ครับสวยเดิม นี่ฮะ สวยมากครับ นี้เปิดห้าร้อยบาทครับขออนุญาตเปิดที่ห้าร้อยบาทเนี่ย สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดมาฮะนี่ปกครับปก อันนี้พุทธจารย์นวมครับสองสี่เก้ากว่าๆครับเก้าห้าแหละ นี่ฮะจารย์นวมนะครับ นี่ฮะ พุทธจารย์นวม ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ฮะนี่ครับ นี่นะครับห่วงเดิมๆเป็น นี่ครับพระชัยพุทธกวักครับข้างหน้าก็จะเป็นนี่ฮะพระนาคปก อาจารย์นวมนะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆห่วงเดิมๆครับนี่ขออนุญาตเปิดที่เอาสี่ร้อยบาทครับนี่ปีลึกนะครับนี่ นี่ฮะพระดูง่ายๆครับนี่ครับ กระไหลทองครับ ยังเห็นที่เห็นอยู่นะครับพระไม่ได้ใช้มานะครับ นี่ฮะ อาจารย์นวมนาคปกองค์เล็กน่ารักมากเนี่ย นี่ครับ สี่ร้อยบาทครับรายการที่แปด ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าครับ นี่ครับ อันนี้โอ้โหดูนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยมครับอันนี้นะดูนะฮะ นี่ครับดูใบหน้าดูความ สวยงามครับนี่ครับ เราเลี้ยว นี่อุ้ยสวยจริงแกะเลยครับ นี่ฮะ มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับริ้วจีวรนะครับดูใบหน้านะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ ดูนะครับร่องรอยธรรมชาติ ดูองค์พระนะครับล่ำสมบูรณ์นะครับนี่ฮะ ดูเนื้อครับนี่ฮะ นี่ ดูกันชัดๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับพระ ก็จะเป็น เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้ครับเกิดจากการหล่อโบราณครับนี่เรามีเม็ด เนี่ยเม็ดขี้บงขี้เบ้าจะฝังอยู่ตามองค์พระเรื่อยๆไม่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 มากก็น้อยครับ ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ข้างๆเนี่ยเห็นไหมเป็นยุบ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 นี่ครับ แล้ว ร่องรอยการแต่ง นี่ฮะยังเห็น ชนวนช่อให้เห็นอยู่นะครับนี่โอ้โหสวยงามครับ นี่คือพระพิมพ์นิยมนะครับดูดูมือดูนะแข้งครับคมๆเงี้ย นี่ฮะ ดูนะครับดูใบหน้าแล้วหูครับหูจะกลางเงี้ยเนี่ยหูกลาง อุ้ยดูความเก่าธรรมชาติ นี่ฮะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับลำบึกน่ารักสวยงามธรรมชาติฐานเนี่ยเต็มๆนะครับฐาน เนี่ยฐานหนาฐานเต็ม ชัดเจนนะครับนี่ฮะ ชัดเจนจริง องค์นี้เอาแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมขออนุญาตเปิดที่แปดร้อยห้าสิบบาทรายการที่ยี่สิบเก้าครับ ต่อไปรายการที่สามสิบรายการสุดท้ายนะครับ นี่ฮะรายการสุดท้าย อันนี้ นี่ฮะเป็นพระสังฆจายเจ้าคุณสนวัดสุทัศน์นะครับดูนะครับ ดูผิวดูเนื้อนี่อันหล่อโบราณครับธรรมชาติจริงดูนะฮะ ดูนะครับผิว ผิวหิ้งครับเขาเรียกผิวหิ่งผิวหิ้งอะไรเงี้ย พระนี่ฮะ ผิวหิ้งเลยครับ นี่ฮะความเก่าความเป็นธรรมชาติดูใบหน้านะครับเห็นไหม หล่อโบราณ อันนี้เนื้ออมเขียวนะครับนี่ฮะอุดกิ่งด้วยนะนี่ความเก่า อ้วนตึ๊บเลยนะฮะนี่ฮะพระสังฆจายเจ้าคุณสนวัดสุทัศน์นะครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหม ผิวหิ้งเลยนะดูผิวบ้านๆเลย นี่นะฮะ รายการสุดท้ายนะครับผม รายการนี้ขออนุญาตเปิดสอบถามดีกว่าครับผมนี่ฮะเพิ่งได้มาครับ อุดกิ่งนะครับนี่ฮะร่องรอยการ แต่งตะไบแต่งช่อนะครับแต่งตะไบนะครับอุดกิ่ง นี่ฮะเราดูนะครับล่ำบึกสวยงามมาก อุ้ยพระ ดู ใบหน้านะครับดูนะครับ นี่ฮะ แล้วเก่าเนื้อแบบธรรมชาติเป็นหล่อโบราณครับเนื้ออมเขียวนะครับนี่อมเขียว โอ้สวยงามครับนี่ครับรายการสุดท้ายนะครับดูอ้วนตึ๊บเลยนะครับนี่ฮะ พระสังฆจายเจ้าคุณสนวัดสุทัศน์รายการสุดท้ายนี่ขออนุญาตเปิดสอบถามแล้วกันนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับผมสวยงามมากครับเดิมๆเลยผิวหิ้ง ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆท่านใดครับชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนครับ โทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้านะครับ นี่ฮะเบอร์นี้เลยนะครับ ก็มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ